สำหรับใครนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ต้องหยุดฟังเลยจ้า วันนี้เนี่ยเรามีศูนย์ซ่อมมือถือนะคะ เมืองพนัสนิคมมาให้ชมกันเลยค่ะทุกคน ก็คือเราเนี่ยเลือกใช้บริการร้านนี้มาตลอดเลยจริง ๆนะคะ ร้านคือปังมากแล้วก็มีรีวิวเยอะสุดๆเลยค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ เขาเนี่ยรับซ่อม iPhone นะคะ iPad Samsung มือถือทุกรุ่นเลยจ้า รับจำนำขายฝากเทิร์นมือสองก็คือรับหมดเลยนะคะ รับซื้อมือสองแบบดีมากเลยค่ะทุกคน ร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองพนัสนิคมนะคะ ตรงข้ามร้านแว่นท็อปเจริญตลาดเก่านั่นเอง หัวมุมทางเข้าสายกลางเลยนะคะ ใครที่เคยเจอร้านซ่อมที่ไม่ดีให้ราคาต่ำมาก อย่าเพิ่งเป็นกังวลไปค่ะทุกคน ร้านนี้ก็คือแบบว่าให้ราคาสูงราคาซ่อมก็คือถูกสุดในเมืองเลยนะคะ คือร้านนี้คุ้มมากเลยซ่อมได้ทุกอาการ ไม่ว่าจะเป็น